ผมยุทธนาคู่บุญธรรมหัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตบางเขนอยู่ที่นี่มา4 ปีแล้วครับความรู้สึกที่มีต่อสำนักงานเขตบางเขนเลยครับ ทั้งผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยเหลือกันนะครับเพื่อให้เขตบางเขนก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ชื่อยานภาสิริพงศ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนชำนาญงาน ก็ดีใจที่ได้อยู่จนเกษียณ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผม นายเด่นชายบุญส่ง ตำแหน่ง พนักงานเทศกิจอาวุโส ใกล้เกษียณแล้ว ก็รู้สึกว่า มีความสุข มีความผูกพันกับงานมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วัยหนุ่ม มีทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเพื่อน มากมาย หลังจากเกษียณแล้วก็ รู้สึกจะได้พักผ่อน เรารู้สึกสบายใจขึ้นด้วย เหนื่อยมาเยอะแล้ว
ผมนายวชิราเดชะ เจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดอาวุโส เกษียณอายุการปีประมาณ 2565 อายุราชการ 33 ปี รู้สึกมีความภูมิใจที่ได้ ปฏิบัติงานเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญ ขอขอบคุณกรุงเทพมหานคร ท่านผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานทุกๆคน ที่ให้โอกาสผมได้มีความก้าวหน้าถึงทุกวันนี้จนครบอายุเกษียณราชการนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิชัยเริงวงพันธ์ครับทำงานอยู่บางเขนมา26 ปี รู้สึกดีใจครับที่มาทำงานที่นี่ และภูมิใจที่ได้เกษียณที่นี่ครับแค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมมาตรปิดโตนะคะ ตำแหน่งพนักงานทั่วไปอยู่งานระบายน้ำฝ่ายโยธา ทำงานที่นี่มาประมาณ 30 เกือบ 30 ปีค่ะ รู้สึกรักและก็ผูกพันเสมือนกับที่นี่เป็นบ้านที่สองของบ้านเรา ถ้าเกษียณไปแล้วก็คงรู้สึกว่าจะเหงา และคิดถึงทุกคนที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ผมนายวิมขำเนตร ตำแหน่งคนงานทั่วไป ทำงานที่เขตบางเขนมา20 กว่าปี รู้สึกอบอุ่นสบายดีมาก รักโยธามากครับ
สวัสดีค่ะบุภาสีทาค่ะทำงานอยู่ระบายน้ำโยธา คือก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานในเขตบางเขนมีเพื่อนร่วมงานดีๆ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานมีเพื่อนดีๆเยอะ ก็คิดถึงนะคะถ้าไปแล้วก็คงจะคิดถึงเพื่อนๆที่นี่มากเลยค่ะ
ในรุ่งพันแตงครับ พนักงานขับรถส่วนกลางของงานรักษาความสะอาดเขตบางเขนครับ ผมจะเกษียณมัน กันยานี่แล้วก็ มันตื้นใจตื้นตัน คือพูดกันก็ไม่อยากเกษียณไปก็คิดถึง เพื่อนฝูงและการทำงานของพวกเรา อยู่งานรักษานี่มันอบอุ่น ผู้บังคับบัญชาและข้าราชการทุกท่าน ให้ความสะดวกกับผมดีมาก และผมยินดีผมเป็นฝ่ายบริการ ทุกคนมีน้ำใจดีกับผมทุกคน ก็เสียใจก็ไม่อยากเกษียณ ครับ
ผม นายสมัยกุลกระโทก ตำแหน่ง ควบคุมพนักงานกวาด สายพหลโยธิน ผมอยู่มา 30 กว่าปีได้แล้ว ความผูกพันก็ต้องมีครับเพราะอยู่มานานแล้วใจหายบ้างนะครับหลังจากเกษียณไปแล้ว อาจจะกลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมก็ได้ ก็ผลงานเพลงก็พอมีมั่งนะครับพอมีมั่ง พอคนรู้จักกันบ้างนะทั่วกทมครับคนเบื้องหลัง หน้าที่ภูมิใจ ได้เป็นผู้เสียสละ อาชีพปิดทองหลังพระเก็บขยะของกทม. งานกวาดงานสวน เกณฑ์ขบวนไม่เคยรั้งดอกขอให้น้องๆนะที่อยู่ไปก็มีความขยันอดทน ทำงานรักษาความสะอาดแล้วก็อดทนนะครับมีความมุ่งมั่นมีจุดหมายปลายทาง
สวัสดีค่ะ นางมละเกตแก้วค่ะ ได้ทำงานอยู่สำนักงานเขตบางเขน ตั้งแต่ปี 36 ค่ะ ก็ภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่ ที่ติดใจมากเลยคือ ได้ความรู้ ได้การศึกษาให้ลูก ภูมิใจมากค่ะ
ชื่อวิไลโอให้ทำงานตำแหน่งกองฝาดรักษาความสะอาด อยู่เขตบางเขนมา จนปลดเกษียณ ก็มีความรู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่เขต แล้วก็ได้ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีแล้วก็มีความรู้สึกผูกพันกับเขต เวลาจะออกจากที่นี่ไปก็มีความว่า รักเพื่อน รักหัวหน้างาน รักหัวหน้าทุกคน แล้วก็รักเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่ก็ เรามีหน้าที่ทำความสะอาดเราก็ทำไปแล้วก็จะมีความรู้สึกสนุกที่หลักการทำงานมันจะมีความผูกพันว่าเราต้องมาทำงานตื่นเช้ามาเราต้องทำงานละมาทำงานพอปลดเกษียณไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนหวางมันก็จะไม่มีอะไรที่จะเป็นเหนียวที่เราต้องทำอะไรมันก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่เฝ้าอยู่กับบ้านแต่เนี้ยก็มีความรู้สึกว่า มันจะมีความรู้สึกว่าน้ำตามันก็จะไหล
สวัสดีค่ะชื่อนางมะลิช้างทองค่ะ ได้มาทำงานที่นี่ดีใจมากค่ะ <laughs> ตั้งเข้างานมาพ.ศ. 36ค่ะ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆจากเขตมากมายค่ะ ได้ มีทุนการศึกษาให้ลูกลูกจบ ปริญญาตรี และสามีก็มาทำงานที่นี่แล้วก็ได้เกษียณไปแล้ว ภูมิใจมากค่ะแล้วเพื่อนร่วมงานก็ดีค่ะ คนคุมก็ดี ขอบคุณสำนักงานเขตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญสมปานทองค่ะ ทำงานที่นี่มาวันที่1 ธันวาคม พ.ศ. 37 ค่ะ ภูมิใจค่ะ อาชีพนี้ได้เลี้ยงทั้งครอบครัวค่ะ แฟนก็ทำ อยู่ที่สำนักงาน ดินแดงสิ่งแวดล้อมค่ะ แฟนก็เกษียณมาเมื่อพ.ศ. 61 ก็ได้ลูกลูกก็ได้ทำอีกค่ะ ดีใจมากทั้งครอบครัว
สวัสดีครับ ผมนายพรคงคณะ เป็นเจ้าหน้าที่เก็บขนมูลฝอย ฝ่ายรักษาและสวนสาธารณะ ผม ทำงานมา 21 ปี นะครับ ผมรู้สึกมีความยินดี ที่ได้มาอยู่จุดนี้ ซึ่ง ทำให้ ครอบครัวและชีวิตของผมมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็ขอขอบคุณ ท่านหัวหน้าหน่วยงานและ หัวหน้าผู้ควบคุมทุกๆคนผู้มีที่เกี่ยวข้อง ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ที่ทำให้ชีวิตครอบครัวของผมมี ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ชื่อสมนึกสุกกอ เป็นผกลสำรอง ของเขตบางเขนครับ อยากจะอยู่ ขออีก2 ปี <laughs>
ครับผมสมชายแสงสว่างครับมีแผนก เก็บขนมูลฝอยผมทำงานมา 26 ปี ได้อยู่ที่นี่มา ที่แรกก็มีความลำบากใจนิดหน่อย แต่มาเจอพวกทำงานนานๆเข้าก็มีความรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกัน ได้ปฏิบัติหน้าที่การงานมาจนถึง 26 ปี ก็ยังคิดถึงผู้ร่วมงานและผู้ควบคุมและหัวหน้าฝ่ายและก็ผอ.ทุกคน ผมก็ไม่มีอะไรมากมายจึงขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้สนับสนุนและ ให้กำลังใจผมมาตลอดครับ
ผมชื่อนายวชิระ พิกุลทองครับ อยู่ฝ่ายรักษาความสะอาดเก็บขนครับ ความรู้สึกของผมขอขอบคุณกทม.ที่ให้โอกาสผม เข้างานมาร่วม 24 ปี ทั้งชั่วคราวด้วยทั้งบรรจุด้วย จนลูกผมจบปริญญาโท ถ้าผมยังทำที่บริษัท ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะ ให้ลูกจบปริญญาโทได้ ผมมาเข้างานนี้ลูกได้จบปริญญาโท เพราะว่ากทมแท้ๆ ที่ให้โอกาสผมเสียดายที่ มันเกษียณไวเกินไป
ครับผมนายวันทาภพพลครับ ตำแหน่งเก็บขยะมูลฝอย ผมก็ <laughs> มีความจะปลดเกษียณแล้วมีความคิดถึงอยู่ไง กับเพื่อนร่วมงานอะไรก็ เยอะแยะไปเลยแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
ผมเสียมเกตพงศ์ครับ เป็นตำแหน่งขับรถขยะมูลฝอย จะเกษียณงานแล้วมีความตื้นตันเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง ขอขอบคุณหัวหน้าทุกท่าน ที่ดูแลกันมาอย่างดี
ผมสำเริง ป้าลำพอง ทำงานเก็บขนมา 40 ปี จากเกษียณอายุปีนี้แล้ว ก็จะขอขอบคุณที่สำนักงานเขต ทำงานร่วมกันมา 31 ปี ก็จะเกษียณเดือนกันยานี้แล้ว แต่ความรู้สึกของผมก็ ไม่มีอะไรก็ยังเสียดาย แต่ก็มันถึงวาระที่เราจะต้อง หมดวาระของเราไป เกษียณปีนี้เราก็มีอาชีพทำนาทำอะไรของเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ที่บ้านนอก ตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ชีวิตคงไม่โศกเศร้า สบายสบาย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ในตัวผม ตั้งแต่รับ เป็นลูกจ้างของกทมมาไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ผมสำอางทัศน์นาคครับ เป็นแผนกขับรถเก็บขนมูลฝอยครับ ผมก็ดีใจครับที่มาอยู่ทำงานตามในเขตเนี่ยครับ ก็ใช้ไปไหนผมก็ต้องไป เพื่อความอิสระเพื่อความสบายใจ ของทุกคนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบุญชูทวีกันค่ะ ภูมิใจค่ะที่มาทำงานตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ แล้วก็ได้ส่งลูกเรียนจบปริญญาหมดทุกคนเลยค่ะ3 คนค่ะ
สวัสดีค่ะคณิสรพิวัตรกรนะคะ คนสวนบ2ค่ะ ขอบคุณที่ได้ทำงานกับสำนักงานเขตบางเขน ขอบคุณท่านผู้บริหาร ท่านหัวหน้าฝ่ายและเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ ให้ความรู้สึกดีๆที่มีแก่กันค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีค่ะ
ครับผมอภิชาติมีสุขตำแหน่งพนักงานเทศกิจ เขตบางเขน ผมมีความสุขมากที่อยู่เขตบางเขน อายุงานของผมก็ประมาณ31 ปี ผมดีใจมากที่อยู่บางเขน ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ
บุญรอดคงตม อยู่ฝ่ายพัฒนาชุมชนตำแหน่งพอเขารอเรือตัดวัชพืช แต่ตอนนี้เรือตัดวัชพืชเขาหยุดสภาพแล้วเราก็ต้องไปทำสวนไม่เคยรังเกียจใครใครยังไงก็ช่าง ก็รักทุกคนเลย ทั้งข้าราชการทุกท่านและทุกนานก็รัก ท่านเลย
สวัสดีครับ ผมนายอาทิตย์จิตอ่อนน้อม เจ้าหน้าที่พนักงานขับรถ ฝ่ายพัฒนาชุมชนสำนักงานเขตบางเขน เข้ามาทำงานตั้งแต่พ.ศ. 2541 ระยะนี้ก็20กว่าปี เราตั้งใจทำงานอยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด ระหว่างอยู่มา20กว่าปี ไม่เคยทำให้เจ้าหน้าที่ของฝ่ายพัฒนาทุกคนได้รับบาดเจ็บ หรือทุกคน มีความเสียหายเกิดขึ้นกับรถ คิดว่าไม่อยากเกษียณอยากอยู่ต่อ ผู้บังคับบัญชาทุกคนมีความรู้สึก ใจดีทุกคนครับ มีความเป็นกันเอง มีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องอย่างดี ประทับใจหลายๆคนหลายๆฝ่ายและหลายผอ.ครับ ก็คงไม่มีอะไรมาก อย่างอื่นก็ขอ เกษียณด้วยความสุข อยู่พักผ่อนอยู่บ้าน แต่ถามว่าให้กลับมาทำงานไหมทำครับ นะครับ ขอบคุณเช่นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รัชดาจันคำนะคะ หรือคุณครูแนทนะคะ เป็นคนพื้นเพจังหวัดแพร่นะไปศึกษาวิชาครู ที่เชียงใหม่ เอกพละศึกษาจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ประทับใจเมื่อย้ายมาอยู่ไทยนิยมสงเคราะห์นะคะ เมื่อปี 49 ค่ะ ได้พาเด็กนักเรียนฟุตซอลรุ่น 12 ปีหญิง ได้แชมป์ของ กีฬาช้างน้อยเกมนะคะ ได้เหรียญทองค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปูนะคะภูริชยากลางนุรักษ์ค่ะ บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะปริญญาตรีคบนะคะ เอกภาษาอังกฤษโทวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานีค่ะ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านที่ผ่านมาที่ให้ความรักความเมตตา และขอบคุณเพื่อนร่วมงานค่ะ ที่มีความเป็นกัลยาณมิตรนะคะ แล้วสิ่งใดที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่รักหรือใครก็แล้วแต่ที่ให้ความเมตตาก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่สุดขอบคุณทุกอย่างจากไทยนิยมจากใจจริงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสริพานคำสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิชาการงานอาชีพครับเรื่องที่ประทับใจนะครับสำหรับผม ได้เป็นส่วนหนึ่งของบุคลากรในไทยนิยมสงเคราะห์และก็ประทับใจในทีมงานของโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์และก็มาอยู่สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 น้องๆให้ความเป็นกันเองร่วมมือ กับงานทุกฝ่ายทุกอย่างเป็นอย่างดีจนเกิดความสำเร็จครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูยุพินจารุปกรณ์นะคะ เป็นครูพิเศษสอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6วิชาประวัติศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าจะฝากก็คือฝากเรื่องการร่วมมือร่วมใจกันทำงานนะคะ เพราะว่าการทำงานด้วยใจแล้วก็ เป็นกลุ่มเป็นทีม เพราะไทยนิยมนี่ทีมเวิร์กเยี่ยมมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเอื้อมพรพิญโย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ความรู้สึกที่ได้ทำงานเป็นครูกรุงเทพมหานคร รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้อบรมสั่งสอนและให้ความรู้แก่ศิษย์อย่างเต็มกำลังและเต็มความสามารถค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสุธาสินีนุชพินิจตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมสังโรจน์ รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ตลอดชีวิตข้าราชการครูที่ได้ทุ่มเทกายใจ อย่างเต็มกำลังความสามารถในการดูแลลูกหลานของกรุงเทพมหานคร รักและห่วงใยขอฝาก ลูกๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติพรขจรกิตินันท์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ มีความรู้สึกใจหายที่ต้องจากบ้านคลองบัวที่แสนจะอบอุ่น จากเพื่อนร่วมงานจากลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคน ฝากลูกศิษย์ด้วยนะคะคุณครูสอนให้เขาเป็นคนดีของสังคม ครูสร้างคนคนสร้างชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางจันจิราวัลย์ พลกระโทกค่ะ เป็นครูพี่เลี้ยงโรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์ค่ะ ความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนนี้นะคะ รักเด็กๆทุกคนและรักเพื่อนครูทุกคน เพราะว่าทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ถึงจะเกษียณไปแต่ใจยังอยู่นะคะ คิดถึงทุกๆคนค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเคอวันวาลีสอนลาภค่ะ เป็นครูพี่เลี้ยงอยู่โรงเรียนบ้านคลองบัวเอี่ยมแสงโรจน์ค่ะ ความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนนี้นะคะ รู้สึกมีความสุขค่ะ คุณครูก็น่ารัก เด็กๆก็น่ารักทุกคน ไม่อยากเกษียณเลยค่ะ แต่ถึงวาระจำเป็นต้องเกษียณค่ะ ถึงเกษียณไปก็ใจยังอยู่โรงเรียนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูศิริรัตน์ รัตโนปการค่ะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไตรรัตนาราม ชื่นชูใจราชอุทิศ วิชาที่สอนก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์และศิลปะ อายุการทำงานสำหรับการย้ายมาอยู่โรงเรียนวัดไตรรัตนาราม 28 ปี มีความประทับใจในการทำงานมาก เพราะเราทำงานกันแบบครอบครัว มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน ทำให้งานออกมาประทับใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูจุฑารัตน์ยืนยาวค่ะ โรงเรียนวัดไตรรัตนาราม สังกัดสำนักงานเขตบางเขนค่ะ เป็นครูสอนอนุบาลหนึ่ง จบปฐมวัยจากจันทร์เกษมค่ะ อายุราชการ 17 ปีค่ะ มีความภูมิใจที่ได้ส่งลูกศิษย์ให้ไปเรียนในชั้นสูงขึ้นต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์มูลชาติ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดไตรรัตนารามนะครับ เริ่มบรรจุครูมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 นับถึงเวลานี้ก็ 37 ปีกว่าๆแล้วครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ มีสี ถ้าอยากรู้ว่าอาชีพนี้ดียังไงลองมาเป็นเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสมพรเสียงใสนะคะเป็นครูศิลปศึกษา ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นครูนะคะเพราะว่าการเป็นครูเนี่ยได้ให้ความรู้กับนักเรียนได้มีความสุขเห็นเด็กๆมีความสุขครูก็มีความสุขด้วยค่ะ รับราชการมาหลายปี37 ปีแล้วค่ะ เพราะว่ารับราชการตั้งแต่ปี 28 นะคะ ขณะนี้ก็ครบวาระแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ